คำนิยามของภาพถ่ายก็คือภาพถ่ายเนี่ยจะเป็นการเก็บช่วงเวลาณเวลานั้น โดยที่มันไม่จำเป็นว่าจะเป็นคนหรือสถานที่ ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเราสามารถเก็บไว้ได้ตลอดไปครับ บางทีเราอาจจะลืมไปบ้างว่าคนนี้เป็นใครหรือที่นี่คือที่ไหน แต่ถ้าเรากลับมาดูภาพถ่ายบางทีเราจะจำได้ครับ ครับชื่อนายกวินหงสกุลนะครับชื่อเล่นชื่อวินเป็นนักศึกษาชั้นปีที่6ครับสาขาศิลปะการถ่ายภาพครับครับผลงานของผมนะครับชื่อว่าเครื่องลายครามของครอบครัวครับคอนเซปต์จะเป็นการนำเสนอเครื่องลายครามที่ผมมี ในบ้านอยู่แล้วครับเป็นของครอบครัวที่สืบทอดกันมา3รุ่นครับเทคนิคที่ใช้ค่อนข้างมีหลากหลายครับเพราะว่าด้วยความว่าถ่าย ของขาวในฉากขาวอีกทีและด้วยความว่าบางชิ้นนั้นเป็นของที่มีความเงาสูงก็เลยต้องใช้เทคนิคการทำ HDR ครับความยากคือการถ่ายขาวในขาวครับไม่งั้นถ้าเราถ่ายขาวมากเกินไปของมันจะกลืนครับ หรือบางชิ้นเนี่ยมีความเป็นครามมากก็จะไม่เห็น detail ของแต่ละชิ้นครับสิ่งที่ต้องการสื่อนะครับก็คือครับจะสื่อสารก็คือเป็นการนำเสนอสิ่งของสะสมของครอบครัวครับด้วยความว่าเครื่องลายครามในปัจจุบันนี้ค่อนข้างเหลือน้อยแล้วก็เลยอยากจะให้ ดูสิ่งที่ครอบครัวเก็บสะสมมาไว้ครับครับก็อยากจะให้ดูถึง รายละเอียด detail ของแต่ละชิ้นครับด้วยความว่าเครื่องลายครามแต่ละชิ้นเนี่ย ทุกชิ้นเป็น handmade ทั้งหมดครับอยากให้เห็นถึงลวดลายสีสันของมันครับครับก็ขอฝากผลงานไว้ในงานแสดง thesis ครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ